ผูกแขนได้ดิผูกแขนเงินขึ้นเงินใหม่ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างตอบแทน ตอบแทนเด้อ ให้นับอยู่บ่ ให้นับบ่
กัน ซ้ำอีกหลายเติบแล้วนี่
ให้นับบ่ เอาเด้อหนึ่ง
บ่ต้องนับดอก
สองสาม สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับ
ผมหน้าครับ
เมื่อนี้บ่าวหน่องมา
ห้องเพลงบ่
นะ
เออ
โอ้ย
รับรับสิ่ง
แต่ขนาดเบาซื่อๆก็ยังคนบ่อยากฟังล่ะสิไม่ให้ห้องเพลงไผเขาสิมาฟัง
เสียงดังเลยตอนนี้เสียงดังเลย
เออเมื่อนี้บ่าวหน่องมาขึ้นบ้านใหม่ไอ้กบหน้าครับผม หลายคนถามมาว่า เลขที่บ้านไอ้กบหน้าเลขที่หยัง คนอยากหูแห้ง บอกคนในที่ล่ะ
อันนี้ขอโทษนะครับเด้อโมเมนต์ว่ามีความหักเลย
เออ
แก้มแดงตาแดงโมเมนต์ว่ามีความหักเลย มึน สีวิงวิงซะ
เออบอฮ้อนแดดฮ้อนแดดมื้อนี้มื้อนี้อากาศฮ้อนครับ เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่า อยากอยากรู้ว่าเลขที่บ้านไอ้กบหน้าน่ะนะว่าเลขที่บ้านเท่าไหร่ เขา ลงสองคลิปแล้วเขาว่าบ่าวหน่องบ่บอกจักเทื่อเขาว่า สิหัวไว้เฮ็ดหยังว่าซั่น
มันมัน ผู้ใดจำได้แน่ที่ว่าเลขของไปที่ของหลวงปู่สวงที่ว่างานออกแปดศูนย์เจ็ด
แมน เออ
มันกับบ้านเลขที่เลยเด้
แมน
แต่ว่าบ้านเลขที่ผมจากเจ็ดมันเป็นหนึ่ง
อืม บอกเพิ่นแน่ว่าเลขที่บ้านเท่าไหร่
หนึ่งศูนย์แปดครับ
อ่า
ไปที่ที่ว่านั่งขึ้นบ้านนี่คือหนึ่งศูนย์แปด
แมนครับเลขที่บ้านไอ้กบหน้าครับหนึ่งศูนย์แปดนะครับนี่คือมาตอบคำถาม เอฟ ซี ทุกคน เพิ่นถามมาว่าบ้านเลขที่ไอ้กบหน้าเท่าไหร่ นั่นแหละครับ
นี่นี่จะได้
ไอ้ ไอ้ฮักครับไอ้ฮักเป็นทั้งไอ้เป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งหมู่ครบชุด ฮักอีหลีครับผม
ถามกูแน่กูหักบ่
กระซัง เจ้าบ่ฮักข่อยกระซังแต่ข่อยฮักเจ้า เออ กระซัง
อันนี้มากมากแต่ผมว่าเนาะมาได้สองคืนนะครับบ่ยอมเมื่อ
บ่ครับไล่เมื่อเพิ่นไล่ผมเมื่อแล้วว่าบ่มีเวียกบ่มีงานบ่อยู่บ้านบ่ครับ
ติดลมตอนนี้กำลังติดลมครับ
ผมบ่เมื่อ ผมสิเมื่อพุ่นละ เมียนเต้นแล้วผมผมจังสิเมื่อ
งวดงวดงวดที่แล้วเขาว่าถือถือสี่หนึ่งเจ็ดนี่ถือถือถืออยู่เป็นบ่
อีหลี ถืออยู่ครับแต่ว่าอย่าเบาแห้ง
อ๋อ
หน้าได้ถือหลาย
ถือถือทั้งบนทั้งล่างนี่เด้อถือหลายแห้งเด้อครับเด้อ ถืออีหลี ขนาด แต่ว่าผมก็ ผมก็ให้เพิ่นซอยล่ะครับแต่ว่าเพิ่นถือหลายอีหลีครับบ่ถือแต่ บ่ถือแต่ไผล่ะ
ไปละ
จักแล้ว ถืออยู่ครับแต่ว่าผมถือบ่หลายนะครับแต่ว่าไอ้กบหน้าเนี่ยเพิ่นถือหลาย เพิ่นถือหลายก็เพราะหยังเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งเฮ็ดบุญ ขันเบาขันเบาในในบุญบารมีนั่นบ่ครับ ที่หนึ่งครับผม ไอ้กบหน้าเราเป็นคนใจบุญ ผมก็ได้ผลบุญน้ำอ้ายเพิ่นนั่นแหละครับผม
ตอนนี้เห็นเห็นนิ่งๆมันเป็นยังไงครับกำลังตั้งสติอยู่กำลัง กำลังกำลังตั้งสติ
เออขึ้นบ่ออกวะสีบอกอีหยัง แต่ว่างวดวันที่สิบหกนี่เนาะ มีให้แน่นอน แม่นบ่
ตั้งแต่หลังจากเลขออกว่าบ้านมีโอกาสลงคลิปอยู่
อืม
เพราะว่าข้าจะอยู่งานแล่นหันแล่นนี่ครับจนจนเมื่อยเออแล่นอยู่คนเดียว
แม่น กะถึงงานเนาะ
หลายสองสองงาน
ผมกะ ถามว่าผมได้มาซอยบอบอครับผมมากินอย่างเดียว <laughs> ผมมากินอย่างเดียวครับผมบ่ได้มาซอยหยังนะครับมากินอย่างเดียว
ตาม
เออ
ฮะ
ตามเลยเลย
บ่แม่นบ่แม่นว่าเราเรามีอย่างนะครับคือเราบ่ค่อยได้นอนหลายคืนแล้วครับ เนาะ
ตั้งแต่วันที่สามสิบ
เออ
วันที่หนึ่งวันที่สอง
อืมเตรียมงาน
มื้อวันนี้วันที่หยัง
วันนี้มันเดือนอะไรล่ะ
มื้อที่สาม
สามล่ะเออ
สี่คืนเหรอครับยังไม่ได้นอน
สี่คืนมาได้นอนครับ
ยังนอนอยู่
กะผมกะได้มีโอกาสได้มาหาอ้ายเพิ่น
ปกติก็มาอยู่แล้วนะครับ
แมนแต่ว่ามารอบนี้คือพิเศษที่สุด เอาบอกเลขที่บ้านอีกนะเท่านึง
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดนะครับเลขที่บ้านไอ้กบหน้านะครับที่เพิ่นขึ้นบ้านใหม่หนึ่งศูนย์แปดครับผมแต่ว่าเลขบ้านน้องที่ให้ตองงวดคือหางเดียวก่อนคือหนึ่งห้าศูนย์
แต่แต่แต่อย่าลืมนะครับเด้อ ไอ้ ความฝันผมเนาะที่ว่าฝันเมื่อกี้นะที่ว่าที่ว่าผมซื้อซื้อศูนย์หกหนึ่ง
อ่า อืม
ศูนย์ห้าเจ็ด
อ่า
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับที่ผมซื้อหลาย
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งมันจะตรงกันกับบ้านเลขที่พอดีเลย
แมน แมน
ศูนย์แปดหนึ่ง
เบิ่งคลิปนี้เบิ่งให้จบนะครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งบ่จบคนนั้นสิพลาดทุกสิ่งทุกอย่างครับผม เบิ่งนะครับเด้อ เราเราบ่ได้นอนครับสี่คืนแล้วครับ
สี่บอกแต่สี่สี่นี่เรื่องวันนี้สี่ไม่สี่มั้ง
แน่อุตส่าห์ว่าสิบ่ทันปากเจ้าก็ยังสิมาเว้าสวนข่อยเลยนะ
งวด หรือว่างวดนี้เบ้าดอกมักสี่ป่ะ
มากครับ
โอ้
มื้อนี้งวดนี้ผมมักซี
มัก
บ่ฮู้นะว่าเป็นหยังคือมักแต่ว่ามักอีหลีครับแต่ว่าเลขต่องวดบ่าวหน่อยก่อน หางแรก
แต่แต่ว่าถ้าว่าถ้าถ้าจะมีสี่เนาะแต่ถ้ามีสี่บ้านเลขที่เก้าผมครับบ้านเลขที่เก้าผมก่อนที่ผมจะมาอยู่อยู่ตรงนี้
อืม
สามเก้าสี่เลย
อ่า
สามเก้าสี่ครับเลขที่บ้านเลขที่บ้านผม
ลองครับที่ผมมักซีคือหยังคืออายุผมกับสีย่างเขาสี่สิบสามครับ แต่ว่าไอ้กบสีย่างเขาสี่ สิบสี่
เมื่อมันก็สี่สี่
แมนสี่สี่ครับคนมักสี่สี่แล้วสี่อีก สี่สี่กับสี่สามครับผม
แต่เขาจะมาขึ้นหนาอ่อนนะครับวะ
หื
หนาอ่อนเนี่ย
แมนบอกผมผมบ่ท่านปงเลยครับผม <laughs>
<laughs>
ลองเบิ่งนะครับเด้อ แล้วแต่มักนะอันนี้ผมบ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาเชื่อเด้อแต่ว่าผมมักนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าวิ่งสี่ แม่นบ่เจ้าวะ
มักมักอยู่มักมักซีอยู่แต่ถ้ามักนี่คือมักบ้านเลขที่สามเก้าสี่
อืม อ่า
แต่ว่าถ้าบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์แปด ถ้าผมซื้อนะครับเด้อผมที่ซื้อศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
ถ้าผมซื้อได้เพองวดที่แล้วผมก็ซื้อศูนย์แปดหนึ่งหลายเติบ
อ่า
ถ้างวดนี้บ้านเลขที่ผมผมคิดว่า
ตามต่อ
เออตามก็ยังสิซื้ออยู่
ตามตามตามผมผมผมก็ตามครับผม ผมตามอีหลีครับ ถามว่า ไอ้เงินเงินผมบ่มีนะครับแต่ว่าผมยืมไอ้เพิ่นมาซื้อ ซื้อถือแล้วผมก็ใส่หนี้เพิ่น
อ๋อหมายหมายถึงว่า เอา เอาเงินโชคนี่ไปต่อโชคกันมา
เออยังเพิ่นยังสิเว้าอยู่มึงยังสิเอาเงินกูอีกอยู่บ่ เพิ่นบ่กล้าเว้าครับเพิ่นบ่กล้าเว้า จังได๋ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้าเดี๋ยว มื้อนี้ผมสิมีเสื้อร์ไผ่เพิ่นครับผมเพิ่นบ่ฮู้ดอก ว่าผมสิเสื้อร์ไผ่อีหยังเพิ่น
สิเสื้อไผ่เอาดอกส้นชมมาให้อีกต้นหนึ่งบ่
บ่บ่บ่ข่อยหวง พ่อล่ะพ่อล่ะต้นส้มบ่ต้องเอาละข่อยหวงให้ให้ข่อยเก็บไว้ดีกว่า
แต่ว่าต้นส้นส้มต้นนั้นเนี่ย ตั้งแต่ก่อนหูจักกัน
อืม
สิบกว่าปีเลยเนาะ
แม่นต้นซ้ำไอ้กระป๋องกระป๋องกาแฟ
เออ
สิบกว่าปีครับต้นชวนชมที่ผมให้อ้ายเล่ามา ผมปลูกมาประมาณสิบกว่าปีครับ คันผมบ่ฮักอ้ายเราจริงผมบ่ให้เรามาแล้วครับ นี่คือผมฮักกันโดยใจครับเรื่องเงินเรื่องหยังอย่ามาบอกกับผมผมครับเพราะว่าผมผมบ่มี <laughs> อย่ามาบอกกัน
เอาเปล่า อ่ะทุกมือก็อาศัยย้อนถึงเลขวะ
แม่นครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างครับถ้าบ่มี เอฟ ซี พวกผมก็บ่ได้มีมาฮอดเท่ามื้อนี้แม่นบ่ ที่ผมอยู่เท่าใดไทยเออนั่นเห็นบ่ที่ถือเลขอีกแล้ว
ศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
กับสามเก้าสี่
แม่น
เพราะว่ามันเป็นใบที่คือกัน
เออ
เออ
คันคันลิ้นรั่วยามใดถือเลขยามนั้น
ลิ้นลิ้นด้วย
<laughs> จะได้ก็ค่อยติดตามนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกห้า พวกผม รัก เอฟ ซี ทุกคนครับผม
ตอนนี้ผมกา
อยากนอนเพิ่นบ่ได้นอนครับสี่คืนเพิ่นบ่ได้มีอาการนะครับแค่เพิ่นบ่ได้นอนสี่คืน แน่นอนเพิ่นก็เตรียมงานเนาะผมนี่บ่ได้มาหยังผมมากินซื่อ ผมมากินซื่อแต่ว่า
แค่ แค่
แต่ว่า
แค่ว่าอย่าง
อืมผมสิมีแนวเสื้อไผ่เพิ่นอยู่ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับว่าสิเสื้อไผ่อิหยังอ้ายเพิ่นนะครับเนาะไปเบิ่งนำกันเลยครับ นี่มาขึ้นบ้านไอ้กบเนาะครับเนาะ บ่าวหนองกะ บ่อยากสิสิบอกยังไรดอกน้ำตาสิไหลคนน้ำตาอยู่หมอหมอตัว
บ่บ่แม่นซึมๆนั่น
เออ
ตาก็ซึมๆ
เออ มื้อนี้ก็ มาซอยงานเนาะก็เลย ก็เลยว่าบ่ฮู้หยังสิตอบแทน ก็เลยว่า อัน ที่ผูกแขนอ้ายเพิ่นนี่ล่ะ เป็นทั้งอ้ายเป็นทั้งอาจารย์ เป็นทั้งงู ครบเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง หูจักกันมานี่สิบกว่าปีแล้วครับ บ่เคยถิ่มกันจักเทื่อ มื้อนี้ได้มีความยินดีกับเพิ่นนำว่า ได้เฮ็ดเฮ็ดเฮือนใหม่แล้วก็ได้เฮ็ดบุญแม่ไปนำกัน เฮากับอาภัพแม่คือกันทั้งสอง แต่เจ้านั่นรวยกว่าข่อยแล้ว
รวย
แม่น
อ่ะอันนี้รวย อันนี้ล้าน
อันนี้
อันนี้
เออเจ้าแค่ได้เงินแสนแต่ข่อยนี่ล้านแต่ก่อนเจ้าแล้ว ก็เลยบ่มีหยังสิตอบแทน
มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเพิ่นสิเสื้อไผ่เสื้อไผ่หยังเนาะว่า ผูกแขนกับผูกไว้แล้วเด้
เออเศร้าบาท
ผูกผูกจะเซ็นได้ จะเซ็นได้ซื่อ
ผูกเศร้าบาทผูกย้อนผูกเศร้าบาทบ่มีหยังสิตอบแทนอ้ายอีหลีเลย ที่อยู่นำกันมาเนาะอ้ายเนาะ ผูกแขนได้ดิผูกแขนเงินขึ้นเงินใหม่ ถึงทุกสิ่งทุกอย่างตอบแทน ตอบแทนเด้อ ให้นับอยู่บ่ ให้นับบ่
กันซ้ำอีกหลายเติบแล้วดิ
ให้นับบ่ เอาเด้อหนึ่ง
บ่ต้องนับดอก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบใบ
เจ็บได้
สิบใบตอบแทน
โอเค
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ แกนมาได้เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ
สาธุขอให้บ่าวหน่อง รวยๆครับอันนี้ครับมีนาเพิ่นผูกได้ว่ามาผูกได้เส้นเดียวคือเขาใส่แบ่งเด้อันนี้เพิ่นบ่ใส่คอยผูกเจ้าเส้นได้ได้อว่าซั่น
นะ เออ อืม บ่ต้องเอาหลายดอกมีซ้ำนี่ล่ะหลอกหนาจังเอาไหม
เอาล่ะ
หรือว่าหักได้นี่ ดอกไม้ต้นบักใหญ่นึงก็ยังเอาให้อยู่เลย ปลูกมาเป็นสิบปีคือกันเลย
เขาถ่ายเงื่อนเพิ่นก็ไปซุ่มต้นไม้
<laughs> ได้กันอยู่ดีแม่ขึ้น เจ้าเทิงแม่ตูนเด้อเทิงพอเทิงทุกเบิดทุกทุกคนเด้อ
สาธุรวยไปด้วยกันครับผม
ครับผม
<laughs>
เดี๋ยวมีตัวเลขเด็ดๆเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับเนาะคอยติดตามนะครับเนาะผู้ใดเข้ามาติดตามใหม่ ย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆก็ได้เนาะบางคนอาจสิบ่ทันเชื่อว่าเลขเขาเข้าหรือบ่เข้านะ จังไดก็ลองคอยติดตามเจอกันครับผมบ่าวหน่อง ไอ้กบหน้าครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ขออนุญาตไป ไปดื่มก่อนหน่อยนึง
นะ
กำลังข่า
<laughs> โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยดีใจน้ำหลายหลาย เอาแหละ แขนหน่อยอีหลีโอ้แขนใหญ่อีหลี
แค่นี้อันนั้นที่ซ้ำไหน
เออ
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 ขามันบ่
เออ
มันมาลบแขน
ใครใครใคร
ร่ำรวยได้เอ้ย
ปักไงระหว่างหมื่น
อืม
หมื่นป้ายเลยระหว่าง
อืม
ผู้ใดโทรหาก่อน
เออ
นั่นละนะเบอร์นั้นไป
เลขบอก
เออใช่ใช่ใช่
เลขเลขสองเบอร์
ใช่ใช่ใช่คนนั้นร้านร้านไหน